วันนี้เป็นวันอังไอวันพุธเนาะวันพุธที่หกเดือนธันวาคม มีคนหนึ่งที่มาจากประเทศเวียดนาม เวียดนามมดไผ่บะบุนดำเผาหูดังหูเด โอ้พูดได้แต่ภาษาเวียดนามครับจะมาขอตัดผมทรง ทรงองค์ชายสิบสี่เนาะ ครับทรงองค์ชายสิบสี่คือราชบุตรแมนจู ราชบุตรแมนจูองค์ชายสิบสี่เขาจะตัดอย่างนี้นะครับเนี่ย ผมจะขึ้นจากอันนี้ผมยังไม่ตัดผมขึ้นให้ดูก่อนผมยังไม่ตัด องค์ชายสิบสี่ครับราชบุตรแมนจู แต่ว่าอายุอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สองปี
สิบสองปีแต่อยากดูหนังเรื่องราชบุตรแมนจูมากดูนะครับ เขาจะตัดอย่างนี้นะครับราชบุตรแมนจู องค์ชายสิบสี่ ครับเราเราจะแบ่งผมจากกึ่งกลางหูเนี่ยครับเป็นเป็นแบบ นี่ ทรงองค์ชายสิบสี่ นี่ครับเขาชอบมากเลยเด็กคนนี้ องค์ชายสิบสี่ เขาเรียกราชบุตรแมนจูเนาะ ใช่ไหม เออเป็นทรงหนังจีน
รหัสอะไร
นี่ราชบุตรแมนจู ดูนะครับ
รหัสอะไร
ทรงนี้ชื่อทรง ราชบุตรแมนจู สูสีไทเฮาเนาะ ราชบุตรแมนจูสูสีไทเฮาเล่นดูหนังจีนมากไปหน่อย ครับเลยจะมาตัดทรงราชบุตรแมนจู ครับผมทำให้ดูเลยครับเนี่ยอย่างสวยเลย นี่ราชบุตรแมนจู ทรงนี้ชื่อทรงราชบุตรแมนจูองค์ชายสิบสี่ ฮ่องเต้เสด็จแล้วใช่ไหมครับองค์ชายสิบสี่ ครับนี่ผมทำให้ดูอย่างชัดเลยคนนี้เขา เขาต้องการตัดแบบนี้จริงๆครับเนี่ย องค์ชายสิบสี่ดูหน้าตาเขา โอ้โหสวยจริงๆเลยนะครับเนี่ย องค์ชายสิบสี่เขาจะตัดแบบนี้เลยครับ วิธีขึ้นองค์ชายสิบสี่ผมจะขึ้นให้ดูว่าเนื้อริมใบหูเนี่ยเป็นแบบครับเนี่ยเราลากปัตเตอร์เลียนไปเลยปื๊ด นี่ลากไปกึ่งกลางหัว แล้วก็หันเก้าอี้มาดูชัดๆเลยนะครับเนี่ย ดูหน้าตาชอบไหมยิ้มยิ้มสักหน่อยโอ้โหจมูกราชบุตรแมนจู ชอบมากเลยครับอันนี้ชื่อทรงราชบุตรแมนจู นี่เราก็ดูเลยครับว่าตรงหูเนี่ยสองหูตรงสองข้างมันเท่ากัน ครับ คือทรงนี้เป็นทรงราชบุตรแมนจูฮ่องเต้เสด็จแล้ว สูสีไทยเฮา ว่ะเนาะ ครับนี่ครับผมเขาตัดอย่างนี้ครับทรงองค์ชายสิบสี่ครับเนี่ย ตรงนี้ เราต้องทำให้ได้ขอบพอดีระหว่างกึ่งหู หูฝั่งนี้เนี่ย ทำมาทางนี้ นี่องค์ชายสิบสี่ นี่เขาเรียก เขาเรียกเป็นหนังที่แสดงมานานแล้วแหละ เรื่องราชบุตรแมนโจ น้องๆกับชอลิเฮียงแหละครับคนนี้เนาะ นี่ดูนะครับโอ้โหหล่อมากเลยราชบุตรแมนโจเสด็จแล้ว ชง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 ชังชงชิงชิงชิงชังจงจงจงนี่ครับเสียงนักดนตรีของราชบุตรแมนโจเรามาดูภาพด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังของราชบุตรแมนโจผมมันยังไม่ยาว เขาก็จะเอาไว้อย่างนี้แหละ ครับ นี่ครับ ทรงราชบุตรแมนโจดูนะครับ อันนี้เป็นเด็กอยู่ปสองหรือปห้าครับเนี่ย
ปหกครับ
ปหกนะครับเล่นละครเรื่อง สูสีไทยเฮาฮ่องเต้เสด็จแล้วราชบุตรแมนโจ อ
ไหมเด้อ
อจุดอ้อนกันงาช่างหล่อครับติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ